ครับมื้อนี้สวัสดีครับผม ที่ได้ บอกข่าวเล่าแจ้งเรื่องพิณ6สายเนาะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ เฮ็ดเป็น6สายคือสายกีตาร์บัดนี้ดีดไปแล้วมันบ่เหมาะสมกับสี มาดีดจังซั่นเพราะกีตาร์เฮาก็มีอยู่นะครับเนาะ และบัดนี้ผมก็เลยมาเฮ็ดเป็นสายคู่6สายสายคู่นะครับเนาะ นี่ครับพิณเป็นพิณไม้ตะเคียนครับผมเฮ็ดกับมือเองครับสวยงามมาก2 contact พิณสเตอริโอครับ และบัดนี้ เฟสของมันก็บ่ต้องหลายแล้วครับ นะครับ6สายครับ เป็นพิณที่ดีดแล้วม่วน เดี๋ยวผมจะดีดให้ฟังนะครับเป็นไม้ตะเคียนครับผม เจาะแล้วเจาะอีกครับงามครับ นี่แหละครับเป็นพิณไม้ตะเคียน6สายเดียวผมจะดีดให้ฟังว่า ผมจะดีดเป็นเพ่งก็ได้ดีดเป็นหมอลำก็ได้บางคนว่าอาจารย์หนุ่มบ่นับยากบ่ครับ มันก็ คือเฮาชินแล้วนะครับ เฮาชินแล้วก็บ่ยากก็ม่วนซ้ำเสียงออกมาที่ใส เสียบเข้าเครื่อง mix แผ่นซ้ายขวาจะเป็นเสียงพิณที่ บ่เคย ได้ยินแล้วก็บ่เคยได้ฟังนะครับม่วนเฮาใส่ delay จักนิดๆ reverb จักหน่อยๆนะครับเนาะพิณนี่บ่ต้องอีหยังหลายดอกครับ นี่แหละครับ อันนี้เสียงพิณมันที่ส่งมาให้จากโพงไม้ที่เฮาเจาะโกนสมัยก่อนคือเจาะโกนก้นกระทะ คือผู้เฒ่าเขาเจาะแตะก่อนพิณดวงนี้ผมเจาะจังซี่ครับ แล้วก็ สวยงามครับ นี่แหละครับ งามครับพิณครับ บ่ต้องคันหลายบ่ต้องอีหยังหลายบ่ต้องแฟตต้องชาร์ปเอาตรงๆนี่ละ นะครับ เบิ่งเอาครับนี่ละพิณเป็นพิณที่6สายที่ม่วน นะครับพิณ6สาย6สายคู่ครับเมื่อก่อนผมเคยดีดสีไอ้พิณสีเขียวนั่นก็6สายคือกัน แต่ว่าอันนี้เสียงที่คักกว่านะครับโอ้ยลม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  <laughs> ว่าเพิ่นอยากนอนครับ เป็นพิณที่ขึ้นคู่เราเรียบร้อยนะครับเนาะ นี่ครับ เบิ่งเอาพิณเฮาบ่ต้องอีหยังหลายเฮาบ่ต้องไป contact อีหยังหลายเฮาใส่ contact ให้ดีๆเฮาก็พอแล้วโอเคแล้วมิฉะนั้นมือพิณทุกคนต่อได้มือพิณดีๆได้พิณดีๆดีดบ่จีบ่จวดเฮาก็มีกำลังใจดีดเนาะครับเนาะ อันนี้บางคนถามว่าราคาเท่าไหร่ผมเอาไว้ดีดเวลาเป็นงาน แล้วก็มืออื่นนี่ก็ผมก็สิไปดีดอยู่บางแคผมจะเอาพิณดวงนี้ไปดีดเป็นเพ่ง ครับมีเพ่งทั้งเพ่ง ทั้งลำผมจะเทสเป็นคอร์ด major นะครับเฮ็ดเป็นคอร์ด major ดีดเพลงซุ่มยังคอย เพลงหลานย่าโมจังซี่นะครับเขาต้องใส่ตัวนี้ใส่ดวงนี้นะครับเนาะ แล้วก็สำหรับดวงนั้นก็เป็นพิณโป่งครับ พิณโป่งครับอันนี้ ดวงทั้งเทิงบนก็เป็นของคุณมานพผมลองเมื่อวานนี่แหละครับ ครับคนมานพนะครับ อันนี้เป็นพิณมาจากเมืองเหนือ มันเป็นซึ่ง ผมได้โละหนาออกโละหนาออกแล้วผมก็จะใส่เป็นเพิ่นอยากได้หัวพญานาค นะนี่แหละครับ นี่แหละครับพิณ ตู้กับว่าได้ไงนะครับนี่แหละผมใส่ตู้น้อยๆเลยนะครับนี่ ที่ผมดีดออก นี่แหละครับ ดวงพุ่นว่าท่านมีผู้เอา ครับ ดวงนั้น ติดคอนแทคเรียบร้อยครับ ครับจะลืมนะครับเด้อ สนใจอยากได้พิณดีๆปรึกษาอาจารย์หนุ่มภูไทสอบถามได้ ก่อนที่ซื้อพิณต้องถามได้บ่แม่นบ่มาซื้อนำผมผมมาบอกเลยผมจะบอกให้ตลอดนะครับเนาะ ว่าอยากได้พิณจังใดสมควรที่ใส่แบบใดจังใดสร้างใดผมฮู้จักหมดสร้างพิณ ครับ ครับขอบคุณมากครับ